สวัสดีครับผมนายธนพงศ์อุดมชัยพิทักษ์ครับก็ผมเป็นนักศึกษาสาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์และวิทยาการคำนวณนะครับจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนะครับโดย ในหัวข้อ ที สี่ ที่ผมสนใจนะครับก็คือปัญหาการฟอกขาวในปะการังนะครับซึ่ง จะเป็นพื้นที่การศึกษาที่อยู่ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์นะครับนั่นก็คือเกาะสมุยนะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่า รายได้หลักของประเทศเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวซึ่ง ในตัวเกาะสมุยเองครับก็มีความ เขาเรียกว่าการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ให้มาท่องเที่ยวในส่วนของการดำน้ำต่างๆนะครับซึ่ง ถ้าเกิด ตัวปะการังเนี่ย ปะการังที่อยู่ในบริเวณเกาะเนี่ยมีการฟอกขาวเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็แสดงให้เห็นถึงความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศใต้ท้องทะเลของ จังหวัดเรานะครับก็ก็เลยเป็นแนวคิดที่ว่าผมเนี่ยได้ได้ทำการศึกษาในส่วนของการฟอกขาวมาก็ จะเอาชุดคิดตรงนี้ครับมาร่วมกับตัวในส่วนของ เทคโนโลยี Internet of Things เพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้ในส่วนของการตรวจจับหรือหรือว่าตรวจวัด เปอร์เซ็นต์ในการฟอกขาวของปะการังในพื้นที่ที่ผมศึกษาอยู่นะครับในส่วนของการศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะครับก็ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในส่วนในส่วนของการทำนายปรากฏการณ์การฟอกขาวต่างๆในพื้นที่บริเวณต่างๆแค่เรามีค่าพารามิเตอร์เช่นพวกอุณหภูมิน้ำทะเลหรือว่าค่าความเป็นกรดด่างของน้ำทะเลครับเราก็สามารถนำชุดข้อมูลส่วนนั้นครับมา ประยุกต์ใช้ในในศาสตร์ของทางด้านคณิตศาสตร์นะครับมาจับกับโมเดลเพื่อที่จะ ทำนายปรากฏการณ์การฟอกขาวนี้ขึ้นมาได้ครับ ครับก็ อยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับที่ รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็อยากให้รักษาทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด ของเราเนี่ยครับไว้ให้เด็กในรุ่นรุ่นในรุ่นต่อไปเนี่ยได้ได้มารับชมของจริงไม่ใช่แค่เป็นแค่รูปภาพนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัวทรัพยากรทางธรรมชาติของเราเนี่ยตอนนี้เริ่มเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับก็ อยากให้เห็นความสำคัญของทรัพยาทรัพยากรทางธรรมชาติของเรานะครับเป็นหลักไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เท่าแต่ว่าตัว ปะการังอย่างเดียวนะครับในทรัพยากรอื่นๆซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์เอ่ยหรือว่า พวกต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับซึ่ง จริงๆแล้วมันจะต้องมันจะต้องอยู่ในจิตสำนึกของทุกๆคนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรักษาทรัพยากรที่สวยงามของเราเอาไว้นานๆนะครับ